300 เมตรสุดท้ายครับ
ตาขำแต่มาเจอแชมป์เก่าอย่างแม่โขงเอกนาวาแม่โขงเอกนาวาแชมป์เตรียมความพร้อมจากใต้ร่มครับโฆษกจะได้ไม่หนีไปไหน
โอ้ ฝนมาแล้วฝนมาแล้ว โอ้ตอนนี้ครับ ผมก็ขอสวัสดีนะครับเช้านี้เราอยู่กันที่ท่าน้ำนนท์นะครับวันนี้เขาได้ข่าวว่ามีงาน
ประปีที่ 15 โดยมีวัตถุประสงค์
แข่งเรือยาวนะครับ
เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูงานกันว่าเป็นยังไงบ้างครับ
เนื่องในโอกาสมหามงคล
วันนี้น่าเป็นวันแรกนะครับพิธีเปิดเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในว่าเป็นยังไงบ้างครับผมครับ
เฉลิมพระชนมพรรษา 72 พรรษา แบ่งเป็นการแข่งขันออกเป็น2ประเภท ได้แก่ 1. ประเภทเรือยาวใหญ่ ได้แก่เรือยาวใหญ่ 55 ฝีพาย
นี่ก็คือบรรยากาศภายในงานครับ
ก .1 ชิงถ้วยพระราชทาน
ตอนนี้เวลา 9 โมงครับยังไม่คนยังไม่เยอะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งคงเยอะนะครับ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพร้อมเงินรางวัลเงินสด 300,000 บาท
นี่ก็คือเป็นอัฒจันทร์น่าชมนะครับผมครับ
เรือยาวใหญ่ 55 ฝีพายก
ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลย
2 ชิงถ้วยเกียรติยศพร้อมรางวัลเงินสดจำนวน
อันนี้จะ
100,000 บาท
ทำพิธีเปิดนะครับเดี๋ยวสักครู่ขึ้นไปดูข้างบน
2. เรือประเภทยาวเล็กได้แก่เรือยาวเล็ก
นะครับ เดี๋ยวไปดูครับผม
30 ฝีพายก
ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ
1 ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพร้อมเงินรางวัลเงินสด 150,000 บาท
ตอนนี้รอพิธีเปิดนะครับ
เรือยาวเล็ก 30 ฝีพายก
ตอนนี้ก็น่าจะ
1 ชิงถ้วยเกียรติยศพร้อมรางวัลเงินสด
เรือก็น่าจะมากันเยอะแล้ว
60,000 บาท ในการจัดการดังกล่าวได้รับการสนับสนุนอย่างดีจากภาครัฐและรัฐวิสาหกิจเอกชน ได้แก่สมาคมเรือพายแห่งประเทศไทย การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย บริษัทธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน สำนักเขตนนทบุรีกรมเจ้าท่าภูมิภาคและโตทางเรือ
วันนี้นะครับ
บริษัททาง
ฝีพายแต่ละ
โอสีใจเจียจำกัด
จังหวัดนะครับเข้ามาแข่งขันวันนี้คน
บริษัทไทยน้ำพริกคอร์ปอเรชั่น
ก็เริ่มมากันเยอะเดี๋ยวผมขึ้นไปดูอัฒจันทร์ด้านบนเป็นยังไงบ้างครับ
บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชน
เดี๋ยวไปดูพิธีเปิดก่อนขึ้นอัฒจันทร์ดีกว่า
การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย
นะครับ
บริษัทโลหะวัฒน์สตีลจำกัด บริษัท
เดี๋ยวไปดูบนข้างบนครับวิวสวยกว่านะครับ
ไทยโตชิบ้าจำกัด ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์สาขานนทบุรี โรงแรมนนทบุรีไทย
วันนี้เป็นวันแรกนะครับของงานนะครับเป็นตอนนี้พิธีเปิดอยู่นะครับ
บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ก็ผมขอกราบเรียนเชิญ
นี่ครับครับโอ้โหนะครับ
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีได้กล่าวเปิดโครงการงานประเพณีแข่งเรือยาวชิงถ้วยพระราชทาน
เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนครับ โอ้โหอัศจรรย์นะครับข้างบน
ประจำปี 2567 ครั้งที่ 15 ขอกราบเรียนเชิญ
ตอนนี้ พิธีเปิดกำลังจะเริ่ม
ท่าน ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดนนทบุรี ท่านผู้บังคับการตำรวจภูธร จังหวัดนนทบุรีนายกเทศมนตรีนครนนทบุรีท่านรองนายกเทศมนตรี ตลอดจนท่าน คณะผู้บริหารของ เทศบาลนครนนทบุรีท่านสมาชิกสภาเทศบาลนครนนทบุรีท่านหัวหน้าส่วนราชการแขกผู้มีเกียรติก็
นี่ก็เป็นนะครับการ
ได้มีโอกาสมาเป็นประธานในงานนี้
เตรียมที่จะทำพิธีเปิดนะครับตอนนี้ลู่
ได้เห็นความสำเร็จ
ต่างๆขบวนเรือต่างๆ
ได้เห็น
ฝีพายก็มากันน่าจะ
การแข่งขันได้เห็น
เกือบพร้อมแล้วนะครับ
พี่น้องประชาชนได้มา
ริมแม่น้ำเจ้าพระยาครับท่าน้ำนนท์
ร่วมชมการแข่งขัน นะครับซึ่ง
นี่ก็คือเป็น
ถือว่าเทศบาลนครนนทบุรีนั้นได้จัดงานประเพณีนี้
อีกภาคเล็กๆนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็มากันเยอะ
ทำให้ หลายท่านนะครับซึ่งเป็นแฟนการแข่งขันเรือนะฮะได้ สัมผัสอย่างใกล้ชิดนะครับได้มีโอกาสเข้า
ประเทศเข้าร่วมเยอะมากนะครับ
ถูกต้องค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ทุกเสี้ยววินาทีเนี่ยต้องจับตาอย่างใกล้ชิดนะคะ ตอนนี้ฝีพายของเราก็เริ่มต้นที่จะเรียกว่าวอร์มร่างกายไหมคะให้ทุกท่านได้ยลโฉมกันอย่างใกล้ชิดนะคะ ซึ่งในวันนี้ตลอดทั้งวันเนี่ยวันที่ 24-25 สิงหาคมนะคะ จะมีกิจกรรมสนุกๆนะคะ เกี่ยวกับการแข่งขันเรือยาวค่ะ ให้ทุกท่านได้ติดตามกันนะคะ
ครับ
ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านมาร่วมชมร่วมเชียร์กันได้เลยนะคะ เราพร้อมแล้วนะคะ พร้อมไหมคะ
เชิญครับ
เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะเราจะมาช่วยกันนับถอยหลัง เพื่อเป็นสัญญาณให้แก่ท่านผู้ว่า และท่านนายกเทศมนตรีนนทบุรีนะคะ ประธานในพิธีได้แตะมือไปที่จอ LED ด้านหน้า เพื่อทำพิธีเปิดงานในครั้งนี้ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราจะนับไปพร้อมกันนะคะ
ครับ
เริ่มต้นที่ 5 4 3 2 1
4 3 2 1 เรียนเชิญฮะ
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ พิธีเปิดเริ่มเป็นทางการแล้วนะคะ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับการเปิดการแข่งขันเรือยาวประเพณีชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวลำดับนี้เรียนเชิญสมาชิกสภาเทศบาลนครนนทบุรีนะครับ แล้วก็เรียนเชิญที่ปรึกษานะครับเทศบาลนครนนทบุรีนะครับที่ปรึกษาท่านนายกเทศมนตรีนะครับเรียนเชิญด้วยนะครับ
พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวร่มฉัตรคลุมคุ้มทั่วไทยสดใส ดุจเทวามาฉลองทิพย์อนันต์แผ่นดินทองผ่องพัน มั่นนองตา
ผู้บรรยายเส้นชัย
ครับผมเดี๋ยววันนี้เราดูสัก
หรือว่าจุดพักธงแดงน้ำเงินท่านจอดไม่ได้นะครับเรือเพราะว่าจะมีการตรวจคุณสมบัติตรวจคุณสมบัติ
2-3 คู่นะครับเดี๋ยวเราก็จะ กลับนะครับแต่วันนี้อากาศดีมากครับ ช่วงเช้าๆอาจจะร้อนหน่อยแต่ตอนนี้ครับ
ตรวจฝีพาย
เหมือนฝนจะมาแล้วตอนนี้ดูครับ
ว่าตรง ที่ส่งรูปถ่ายไว้ไหม
อากาศดีครับวันนี้ครับ นี่ครับผมบรรยากาศดีมากเลยไม่มีแดดนะครับผมครับ
เรือที่อยู่ตรงนี้เท่าที่จำชื่อได้จะมีสอนชัยสิงห์บึง
วันนี้วันที่ 24 นะครับ วันเสาร์ที่
นะ ที่จากอุบลราชธานีครับ
24สิงหาคม นะครับวันเสาร์ที่ 24 สิงหาคมเป็นนี้เป็นวันแรก
และท่านไม่ได้เอ่ยชื่อแต่ว่าท่านรู้ว่าจอดตรงนี้ท่านออกไปเลยครับนะขอบคุณครับ
ของการ แข่งขันเรือยาว ที่เมืองนนทบุรีครับผมครับ
โอเคครับขออนุญาตนำเรือ
จัดโดยเทศบาล
จุดปล่อยคู่1 2 3นะครับในขณะนี้พ่อบ้าน
เมืองนนทบุรีนะครับจัดขึ้นทุกปีนะครับ
พ่อเมืองของจังหวัดนนทบุรีครับและผู้บริหาร
เดี๋ยววันนี้เราจะพาชมบรรยากาศการแข่งเรือยาวครับ
โดยมีท่าน
ตอนนี้น่าจะมาทั่วประเทศไทยเลยว่าอย่างนั้นนะครับ
นายกสมนึกธนเดชากุลครับเนี่ย แน่นอนครับให้การต้อนรับอยู่ในขณะนี้ของหัวหน้าส่วนราชการ
ตอนนี้เรารอรับชมคู่แรกนะครับผมครับคู่แรกพบกับสาวเมืองนนท์พบกับ สิงห์รณกิจว่างั้นนะครับ เดี๋ยวรอดูคู่แรกกันเลยนะครับ
ก็ขอเน้นย้ำเรือในรายการ 3คู่แรก
ว่าจะดูคู่แรกตอนนี้ครับฝนเริ่มจะมาครับผมครับเราจะอยู่กันไหมคู่แรกนะครับผมครับ
เน้นย้ำในรายการ3คู่แรกครับสาวเมืองนนท์เป็นคู่เปิดพบกับสิงห์รณกิจครับ
เดี๋ยวฝนจะมาแล้วครับ
คู่ที่ 2 ขวัญใจโมหะ
พาไปชมทีมนักพากย์กันวันนี้ครับนี่ครับ
ตามไปด้วยหนุ่มเมืองนนท์ กับ
นี่เลยครับ
เพชรบ้านโพพอหลวงพ่อโสธรครับเน้น3คู่นี้ก่อนครับ
ครับถ้าเกิดว่าพูดกับภาษาชาวบ้านเนี่ย
นักพากย์ครับผมครับ
เป็นไง
เอากันแบบรู้เรื่องไม่มึนเนี่ยนะ ไม่วอร์มนะครับ ลำไหนวอร์มถือว่าไม่ให้เกียรติสนามครับ
ทีมนักพากย์นะครับผมครับ
เพราะฉะนั้นแม่จุดปล่อยเนี่ยต้องสั่ง
ไม่วอร์มมาเลยเพราะประกาศไม่ให้วอร์มทะลึ่งมาเลย แหม่
บรรยากาศนะครับน้ำนะครับทีม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เบรกที่ลูกเบรกเบรกที่ลูกไม่เบรกอ่ะ
กรรมการผู้ตัดสินนะครับอยู่นี่หมดเลยนะครับ นี่เลย
ไม่ใช่ละ
โอ้ขอบคุณตั้งแต่เช้าเดี๋ยวจะลืมขอบคุณกันครับเมื่อเช้าใครยังแซวอยู่
ทันฝนไหมเนาะ ผมยอมมาเลยครับ
แล้วพวกหยิบเล็กไปเจ็บเนื้อ
โอ้นี่ครับทีมมโหรีครับผมครับจากรัตนาธิเบศรครับผมครับ
ถ้าเกิดไม่ใช่คู่ในรายการ
ครับ ฝนจะมาแล้วอาจารย์
ถ้าไม่ใช่คู่ในรายการให้ตีออกนอกลู่เลยนะครับ
ทันฝนไหมเนี่ย
ครับปิดสนามนะครับปิดสนามนะครับเราจะทำการแข่งขันครับเพราะฉะนั้นเรือที่จะวอร์มครับท่านต้องไปวอร์มนอกลู่นอกร่องครับ
ครับผม
ครับเพราะว่า
วอร์มนอกลู่ไม่ได้นะครับ
แม่น้ำเจ้าพระยามีระยะทาง 70,000 ไมล์ครับ
โอ้ยฝนทันไหมเนาะนะครับ
ขวัญใจโพหักกับเจ้าแม่ทองคำเทพ ชโลธร และติดตามไปด้วยหนุ่มเมืองนนท์กับเพชรบางโพ พอหลวงพ่อโสธรครับ สามคู่นี้ท่านจะต้องนำเรือเข้าจุดปล่อยหลังพิธีเปิดเสร็จเรียบร้อย
พอเราได้ประชาสัมพันธ์แล้วก็บอกกล่าวไปยังเรือ3คู่6ลำเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าท่านไม่ต้องมาเข้าสู่พิธีเปิดครับเพราะว่าท่าน3คู่ท่านนั้นเป็นคู่เปิดสนามในวันนี้เพราะฉะนั้นท่านจะช้าไม่ได้นะครับโดยเฉพาะ
ที่ถ่ายทอดสดไปทั่วโลก
เราไปชมนะครับตอนนี้เรารอดูคู่แรกนะครับ
เอเชียและยุโรป นะแต่ตอนนี้ก็จะเป็นการแข่งขันครับคู่เปิดของเรือเจ้าภาพร่วม
เดี๋ยวดูไว้ฝนจะมาก่อนไหมนะครับ
ในนามสาวเมืองนนท์ครับแหม จอหายไปแล้วครับ จอเป็นสีฟ้าไปแล้วพี่ หน้าผู้บรรยาย
อันนี้น่าจะเป็นของ
เดี๋ยวรอดูคู่แรกกันนะครับผมครับจะได้ชมกันไหมวันนี้ฝนจะมาแล้วเนี่ย
ผมที่สีดำ
นะครับ
แล้วสายด้วยใช่ไหม ใช่ของทีมงานคุณสำนึกไหม PLD ป่ะ
โอ้ยมาแล้วมาแล้ว
เตรียมความพร้อมอยากได้ร่มครับโฆษกจะได้ไม่หนีไปไหน
ฝนมาแล้วฝนมาแล้ว โอ้ตอนนี้ครับ
ถ้าเรือแข่งได้โฆษกภาคได้ก็โอเคครับเจ้าหน้าที่
เสียงวิ่งกันแล้ว โอ้โห
อยู่ตรงนี้ใกล้ๆพี่มากกับลีโอครับเป็นฝ่ายประสานงาน
ฝนลงครับผมครับ วงแตกวงแตกมาดิ
ราคาไม่ได้ปอปุ๋ย
โอ้โห โอ้ฝนลง
เดี๋ยวเอาถุงดำไปก่อนก็แล้วกัน
วงแตกแล้วครับวันนี้ฝนลงครับ
นี่ใครไม่อยู่ผมก็มาแล้วผมมีถุงดำ
โอ้ครับ โอ้ฝนลงเลยครับคู่แรกมา
ฝ่ายประสานงาน
ฝนก็มาด้วย
สตาฟลีโออีกแล้วลีโอพี่มากอยู่ตรงนี้ผมมาอยู่ใกล้ผมเล่นตรงนี้แหละ
ฝนลงฝนลงครับ
ผมไม่อยากออกไปไหนครับถ้าเรือแข่งได้โฆษกอยู่ได้
คู่แรกเปิดสนามฝนก็มาเลยครับผมสุดยอดเลย
พายไปแบบต่อเนื่อง เน้นไม่ได้ตัวเองไม่รู้เน้นครับเดี๋ยวพันต่ออยู่นะเน้นหนักเลย
ครับเดี๋ยวเรามาชม คู่แรกครับผมครับคู่เปิดสนามนะครับ
สามเอกนครสามเอกนครนี่คือเรือร้อยเอกร้อยเอา
แดง แดงแดง คู่แรกนะครับสามเมืองนนท์ชนะโอ้ตอนนี้ฝนลงแล้วครับโอ้ดูครับ ฝนมาแล้วฝนมาแล้วครับเข้าร่มเข้าร่ม ฝนมาพอดีฝนมาพอดีครับ โอ้โหคู่แรกเปิดสนามฝนลงนะฮะ โอ้ลงแล้วลงแล้วไปเข้าร่มเข้าร่มครับผมครับฝนมาแล้วครับ โอ้ โอ้ โอ้โหไม่ทันแล้วไปแล้ว ครับผม โอ้ครับดูครับ ฝนลงฝนลง โอ้ย ครับถือว่าผลดีนะครับ ในการจัดการแข่งขันเรือปีนี้นะครับ
การแข่งขันในคู่ที่สองกรรมการตัดสินให้เรือที่ชนะเรือสุร่องน้ำแดงหัวใจ อนุวัฒน์เทโกศลร่องน้ำแดงร่องน้ำน้ำเงินชื่อยาวขุนศรีขุนพันธ์ทำแก้วสุริยาขุนศรีขุนพันธ์ทำแก้วสุริยาตามมาแล้วเว้ยตามมาแล้วเว้ยตามมาเทโกศลส่วนไง ยังไง
ว่ายังไงนะครับคู่นี้ครับออกมาแล้วครับเทพโกศลล่องน้ำแดงครับเจอกับเท้าขุนศรีขุนพันธ์เจอกับเท้าขุนศรีขุนพันธ์นะภาษาบรรยายแบบนี้ตายครับตายนะครับฝนจะตกรอบไหลเหลือเกินครับไม่ใช่ตกรอบมาจากเดียวก็ตกเอาเหลือครับเหลือก็พายกันมันเหลือก็พายกันมันเท้าคุณไหวไม่ทันจนเกินไปอยู่ที่ว่าคู่ไหนลำไหนนำมาแล้วครับพี่น้อง
ถ้าพายกันอย่างนี้ขออนุญาตครับ
โอ้ถือว่าลงแรงครับตกหนักแล้วครับ ขณะนี้เวลาน่าจะ 10 โมงนะครับ ฝนตกหนักเลยครับ ตอนนี้พี่น้องก็เข้ามาหลบกันอยู่ในที่ ศาลาพักผู้โดยสารที่ท่าน้ำนนท์นะครับ ขึ้นแข่งไปได้2คู่นะครับฝนก็ลงเลย
แบบไหนครับจอยังดับอยู่ว่าฝนยังไม่ขาดเม็ดครับตอนนี้เริ่มจะบางเบาเริ่มจะบางเบาแต่เหลือไม่เบาแล้วครับคู่นี้พันกันมา
ครับผม ไปดูสักหน่อยครับผมครับ ตากฝนดูเลยวันนี้ครับ เดี๋ยวสักครู่จะกลับแล้วครับผมไปแล้วครับเริ่มมีแสงแดดมาแล้วครับเดี๋ยวเราจะเข้าไป ชมรายละเอียดเริ่มซาแล้วครับฝนนะครับไปดูสัก 2-3 คู่นะครับเดี๋ยวกลับกัน นะครับ
เงินกระทุ่มแบน บ้านหลวงวรวุฒิเผือกจีดาจะพายล่องน้ำเงินสมุทรสาครที่มีกระทูหน้างอคอไม่ค่อยดี ไม่กองเหรอกระทูหน้างอคอดีไม่กองโอ้ โอ้ เขาเรียกว่า เดี๋ยวเมืองประมงดงโรงงานนะเมืองประมงดงโรงงานนะ เมืองประดง
นี่ครับผม ผู้ประสบภัยไปแล้ว ฝนลง300 เมตรสุดท้ายครับ300 เมตร แดงน้ำเงิน แดง แดงเข้าเส้นชัยไปแล้วครับ
โลกน้ำมันเงินสมุทรสาครหนีเข้าเสียไทย ผลปรากฏว่าไอ้หนุ่มนครบาลพ่ายให้กับ ไอ้หนุ่มชานเมือง
ภูทร คณะผลการตัดสินครับเทศสา
มาแล้ว100 เมตรสุดท้าย โอ้ขาดมาก
ต่อสู้ หงทองต่อสู้อย่างนี้หงทอง
น้ำเงินอีกแล้ว
ไม่ต้องตัดสินใจมากมายครับกรรมการยกธงน้ำเงินครับในนามของหงทองคนสวยเมืองเพชรสิงห์สยาม ร่องน้ำน้ำเงินเป็นเรือชนะไปในเที่ยวนี้ครับ
การจัดการของจังหวัดพิจิตรนั่นก็คือพี่ผายผานแสงนั่นก็เคยพายเรือลำนี้เป็นแชมป์มาแล้วสองสนามบอกได้เลยว่าไม่ธรรมดาที่ของ
ตอนนี้ครับ ให้ไปคู่ที่ 9 ออกมาแล้วครับเดี๋ยวไปดูทีมงานภาคครับ ทีมงานผู้ภาคก่อนครับ
คนนิมิตหรือว่าวัดมงคลนิมิตนนเลยครับบางเสาธงจังหวัดสมุทรปราการเรือลำนี้ไม่ธรรมดาหลวงพ่อหนุ่มพระครูสุตตารัตนภาสพายหนีพ้นตลอดหรือไม่
ไม่รู้ว่าหนีพ้นหรือไม่พ้นแชมป์ของตาขามแต่มาเจอแชมป์เก่าอย่างแม่โขงเอกนาวาแม่โขงเอกนาวาแชมป์เก่าสนามนี้ครับล่องน้ำน้ำเงินผายเบียดผายพี่ผายเบียดผายพี่ผายคู่ผายขี้ผายสูผายสีกันมาดูที่ว่าแม่โขงเอกนาวาแม่โขงเอกนาวาปีนี้จะมาดีและจะทำได้หรือไม่ได้
ไอ้คู่นี้ก็ถือเป็นคู่8ดาวเลยถือว่าเป็นคู่8ดาว16เหลี่ยมอัดกันเข้ามาเต็มที่ระหว่างแชมป์เก่ากับแชมป์ใหม่ได้หรือไม่แชมป์เก่าก็คือในนามของแม่โขงเอกนาวาอยู่ร่องน้ำมันเหมือนอยู่ฝั่งทางนู้นกดไม้พายไล่เบียดกันขึ้นมาไม่มีใครยอมใครไม่มีใครยอมใครเพราะคู่นี้มันเริ่มเคาะเริ่มเคาะเริ่มเบียดเริ่มเคาะเริ่มเบียดเอาเลยอัครมงคลอัครมงคลหนีแล้วขึ้นมา
เอาละไว้ในเมื่ออัครมงคลล่องน้ำแดงจะแซงแล้วหนีแซงแล้วหนีตอนนี้แม่โขงแชมป์ปีที่แล้วไม่สามารถจะต่อต้านได้อัครก็แซงหนีหนีบลือหนีเข้าเส้นชัย
เยี่ยมมาก ไอ้ลุดเป่าปากเต็มพูดพูด
คณะผลการตัดสินจากคณะกรรมการ ตัดสินให้อัครมงคลลาวาร่องน้ำแดง
ได้นะครับ
อัครมงคลนาวาร่องน้ำแดงเป็นเรือชนะไปครับ คู่ต่อไป แวว55ฝีพายครับ
เป็นไง
ปีมาอย่างนี้บ้างพี่
สะพานพระราม 5ดูเลยครับพระพิรุณทรงโปรด เมียพระโปรดตรงนี้เลยครับไปสะพานพระนั่งเกล้าเลย
โอเคครับสำหรับการมาชมการแข่งเรือยาวในวันนี้ครับ ผมขอกลับก่อนนะครับเพราะว่านะครับ เมื่อกี้ก็มีฝนตกโปรยปลายลงมาครับ ก็ถือว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ครับผมครับ แข่งเรือสนุกสนานมากเลยครับผมครับโอเคครับทริปหน้านะครับ พบกันใหม่ครับผมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับผมครับโอเคครับผมสวัสดีครับ
เมื่อกี้มาสะกิดแป๊บๆไปไหนเนี่ยเสียง